ประวัติหลวงปู่เคนสุขวัฒโนแห่งวัดเขาอีโต้ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ที่มาของประโยคฮิตของตลกหลวงปู่เข็มวัดเขาอีโต้ขว้างเป็ด เดินบนกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวสองไฟเริ่มไหม้สบง เรื่องราวจากวิดีโอตลกที่ดังกระฉ่อนชั่วข้ามคืน ใครดูใครฟังก็อดขำไม่ได้ เป็นที่เข้าใจว่านั่นคือการแสดงเพื่อความบันเทิง ไม่ใช่การลบหลู่แต่ประการใด แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะรู้ว่า หลวงปู่เข็มวัดเขาอีโต้ขว้างเป็ดแท้ที่จริงแล้วเป็นชื่อสมมุติ ที่ดัดแปลงมาจากอดีตพระเถราจารย์รูปหนึ่ง ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังกว้างไกลเมื่อ 50-60 ปีก่อน มีอายุยืนยาวถึง 111 ปี แก่กล้าพุทธาคมเป็นที่เลื่องลือเจ้าตำรับไซดักทรัพย์ที่โดดเด่นในด้านโชคลาภค้าขาย ดังปรากฏให้เห็นตามร้านค้าแขวนอยู่ทั่วไปทั่วประเทศ พระเถราจารย์รูปนี้คือ หลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้แห่งเมืองปราจีนบุรี ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2402 ที่ตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ในสมัยนั้นยังเป็นจังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาได้มีภรรยาชื่อนางลา ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านนางลาณหมู่บ้านนาปรือตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ทั้งสองดำรงชีวิตคู่อยู่ได้ราวๆ10 ปีโดยไม่มีลูก จนหลวงปู่เคนเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้อุปสมบทเมื่อตอนอายุราวๆ30 ปีเศษ จากนั้นได้ออกเดินธุดงค์และกลับมาจำพรรษาในถ้ำแถวตำบลนาหินลาดอำเภอปากพีจังหวัดนครนายก ต่อมาจึงย้ายมาจำพรรษาที่ถ้ำเขาอีโต้ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีตราบจนมรณภาพในปีพุทธศักราช 2513 สิริอายุ 111 ปี วัดปฏิบัติและปฏิปทา หลวงปู่เคนท่านเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่ศรัทธาของสาธุชนทั่วไป แม้กระทั่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมวชิรญาณวงศ์หม่อมราชวงศ์ชื้น นพวงศ์ณ อยุธยา ได้เสด็จมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่เคนณถ้ำเขาอีโต้ มีหลักฐานก็คือภาพถ่ายที่กุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาสในสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านชอบฟังเทศน์โดยเฉพาะการเทศมหาชาติ ถ้าว่างท่านจะนั่งภาวนาอยู่ในถ้ำ เวลาออกไปไหนมาไหนท่านชอบใช้ย่ามสีแดง จนคนนิยมเรียกท่านว่าหลวงพ่อย่ามแดง หลวงปู่เคนท่านเป็นพระรุ่นเก่า เวลาพูดท่านก็ชอบใช้ภาษาโบราณ และมักจะเอ่ยวลีว่า หอสระอีแม่มึงเสมอ หลวงปู่เคนท่านออกเดินบิณฑบาตเป็นนิจแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตาม และการบิณฑบาตของท่านนี้เอง เป็นเหตุให้เกิดเรื่องเล่าขานว่าหลวงปู่เคนเป็นพระผู้สำเร็จอภิญญาสามารถเดินหนย่นระยะทางได้จนมีผู้ศรัทธาหลั่งไหลมากราบขอพรและให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ไม่ได้ขาด ยิ่งกว่านั้นวัตถุมงคลที่หลวงปู่สร้างขึ้นไม่ว่า จะเป็นไซดักทรัพย์นกสาริกาคู่สีผึ้งผ้ายัน ต่างก็เป็นที่ต้องการของผู้ที่มากราบท่าน เพราะเต็มไปด้วยอานุภาพทางเมตตามหานิยม ไปบูชาแล้วค้าขายดี มีประสบการณ์เล่าขานกันไม่จบสิ้น อภินิหารของหลวงปู่ เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่นั้นผู้เขียนได้รวบรวมจากนักเขียนรุ่นเก่าๆบ้าง และผู้มีประสบการณ์โดยตรงบ้างดังนี้ มีเรื่องเล่าแปลกๆว่า มีลูกศิษย์ไปพบหลวงปู่ที่วัด แต่เด็กวัดบอกว่าหลวงปู่เข้าไปในถ้ำสวดมนต์ ลูกศิษย์คนนั้นจึงเดินไปหาหลวงปู่ในถ้ำเมื่อเข้าไปก็เห็นหลวงปู่สวดมนต์อยู่จริงๆแต่ร่างของหลวงปู่ท่านลอยอยู่บนอากาศโดยไม่มีอะไรลองนั่งแม้แต่น้อย หลวงปู่ท่านลอยอยู่สักพักแล้วก็ค่อยๆลอยกลับมาลงนั่งสมาธิปกติดังเดิม ชาวบ้านที่จังหวัดนครนายกเห็นพระชราแปลกหน้ามาเดินรับบาตรอยู่บ่อยๆจึงถามท่านว่าชื่ออะไร มาจากไหนท่านบอกว่าชื่อหลวงปู่เคนมาจากวัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งอยู่ห่างไป30 กิโลเมตร ทำให้ชาวบ้านหลายคนเกิดความสงสัยว่า ท่านมาเดินบิณฑบาตถึงนี่ได้อย่างไร จึงมีคนเรียนถามท่าน หลวงปู่ท่านบอกว่าเดินมา พอชาวบ้านบอกว่าจะไปส่ง หลวงปู่ท่านบอกว่าไม่ต้อง ท่านเดินกลับเองได้ ทำให้ชาวบ้านยิ่งสงสัยหนักขึ้นไปอีก กระทั่งเช้าวันหนึ่งเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วจึงแอบขับรถตามท่านออกไป ปรากฏว่าขับรถตามหลวงปู่เดินไม่ทันจนพลัดหลงกัน เขาเลยขับรถดิ่งตรงไปยังวัดถ้ำเขาอีโต้ทันทีเพื่อรอดูหลวงปู่ว่าท่านจะเดินกลับมาที่นี่จริงหรือเปล่า แต่พอมาถึงวัดเขาก็ต้องตกใจเพราะเห็นหลวงปู่นั่งฉันเช้าอยู่แล้ว ครั้นมองไปที่สำรับกับข้าว ก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นกับข้าวที่เขาใส่บาตรเมื่อเช้า อยู่ในสำรับที่หลวงปู่กำลังฉัน นั่นแสดงว่าหลวงปู่เคนท่านเดินย่นระยะทางมาได้จริงๆคราวหนึ่งไฟไหม้บ้านพี่สาวของนักเขียนนิตยสารพระชื่อดังที่อุบล แต่ปรากฏว่ามีวัตถุมงคลที่ไฟไม่สามารถเผาผลาญ หรือหลอมละลายได้คือ รูปถ่ายหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพง และพระยันแดงของหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้ ตาสมบุญเป็นหลานของหลวงปู่เคนเล่าว่า เมื่อสมัยยังเป็นเด็กได้เคยไปนอนที่กุฏิหลวงปู่เคน พอตอนเช้าหลวงปู่ท่านก็ออกเดินบิณฑบาตตามปกติ แต่ก่อนที่หลวงปู่จะออกจากถ้ำเขาอีโต้ท่านได้เอ่ยว่า ไอ้น้อย หมายถึงตาสมบุญ เดี๋ยวเองอยู่ที่นี่ก่อนนะ หลวงปู่จะไปบิณฑบาตในเมืองสักหน่อย ว่าแล้วท่านก็ถือบาตรเดินออกมา แต่เพียง10 กว่านาทีท่านก็เดินกลับมาพร้อมอาหารเต็มบาตรทำเอาตาสมบุญซึ่งเป็นเด็กในขณะนั้นแปลกใจเป็นอย่างมากว่า ทำไมหลวงปู่ท่านเดินเข้าไปบิณฑบาตในเมืองแต่กลับมาถึงวัดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร เนื่องจากในสมัยนั้น ไม่มีรถผ่านดังปัจจุบันเวลาไปไหนมาไหนต้องใช้การเดินเท้า ครั้งหนึ่งเมื่อหลวงปู่เคนฉันภัตตาหารเสร็จแล้วได้นำแอปเปิลที่เหลือแจกจ่ายแก่ญาติโยมที่ยากจนปรากฏว่าแม่เฒ่าท่านหนึ่งไม่กล้ากินผลแอปเปิลที่หลวงปู่เอาให้เพราะไม่รู้จัก เนื่องจากสมัยนั้นแอปเปิลเป็นผลไม้ของหายาก ต้องสั่งมาจากต่างประเทศจะมีขายเฉพาะแหล่งธุรกิจการค้าในกรุงเทพ คนในป่าในดงตามบ้านนอกคงไม่เคยเห็น จึงมีผู้ถามหลวงปู่ว่า ไปเอาแอปเปิลมาจากไหน หลวงปู่ท่านตอบว่าเมื่อวานโยมที่กรุงเทพเขาใส่บาตรมา ลูกศิษย์บางคนที่ได้ฟังอยู่ก็แย้งว่า เมื่อวานหลวงปู่ไม่ได้ไปกรุงเทพนี่ครับ หลวงปู่ยังไปเดินบิณฑบาตแถวหมู่บ้านผมเลย หลวงปู่ได้ยินแล้วทำเป็นเฉยเหมือนไม่ได้ยิน ส่วนลูกศิษย์ก็เริ่มลือกันไปว่าหลวงปู่เคนแบ่งภาคไปบิณฑบาตพร้อมๆกันทั้งสองแห่ง อีกทั้งย่นระยะทางไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็ว เล่ากันว่าหลวงปู่เคนรู้วันมรณภาพ คือมีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆหลวงปู่เคนก็บอกลุงเลิศหลานชายของท่านว่าอีก7 วันท่านจะมรณภาพ ตอนนั้นลุงเลิศก็ได้แต่คิดในใจว่า หลวงปู่ท่าจะหลงเพราะตอนนี้ท่านก็แข็งแรงดีไม่มีวี่แววว่าจะเจ็บป่วย แล้วจะถึงแก่มรณภาพในเวลาอันสั้นได้อย่างไร จนกระทั่งถึงวันที่7ตามที่ท่านกล่าวอยู่ๆหลวงปู่ก็บอกว่า อย่ากินข้าวเหนียวมะม่วง จากนั้นไม่นานก็มีลูกศิษย์จากกรุงเทพมาหาและนำข้าวเหนียวมะม่วงมาถวาย เล่นเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น ต่างก็หันมามองตากันด้วยความทึ่งในอภิญญาของหลวงปู่พอญาติโยมลากลับในช่วงบ่ายหลวงปู่ท่านก็เป็นลมและมรณภาพในตอนเย็นของวันนั้นนั่นเอง เมื่อหลวงปู่มรณภาพแล้วได้มีการเก็บสังขารของท่านไว้ในหีบ โดยท่านได้สั่งกำชับไว้ก่อนนานแล้วว่า เมื่อสวดอภิธรรมเสร็จให้นำหีบดังกล่าวบรรจุไว้ในหลืบถ้ำ บริเวณที่ท่านอยู่ ซึ่งทางวัดก็ได้ดำเนินการตามนั้นมา จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2536 ได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ขึ้นในคืนหนึ่งคือ อยู่ดีๆได้เกิดไฟเผาไหม้ที่หีบบรรจุสังขารดังกล่าว ทำให้เหลือเพียงแต่เถ้าและกระดูกของท่านเท่านั้น พอรุ่งเช้าลูกศิษย์ลูกหาที่รู้ข่าวต่างมามุงดูและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ขณะเดียวกันก็มีบางคนแอบหยิบเอาชิ้นส่วนกระดูกของท่านออกมาแต่พอนำขึ้นรถจะกลับบ้านปรากฏว่าไม่สามารถสตาร์ทรถติด จึงต้องนำชิ้นส่วนกระดูกที่หยิบติดตัวไปกลับมาคืนที่เดิม หลังจากเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นไม่นานก็ได้มีลูกศิษย์ของท่าน มาทำการสร้างมณฑปคอนกรีตครอบบริเวณดังกล่าวไว้เพื่อจะได้ประดิษฐานรูปหล่อจำลองของท่านไว้ให้ผู้ที่ศรัทธาได้กราบเคารพบูชา โดยจะทำการสร้างเป็น2ชั้น แต่พอสร้างมณฑปชั้นแรกเรียบร้อยแล้ว ก็สร้างบันไดขึ้นไปยังชั้น2เสร็จเป็นลำดับถัดมาแต่พอช่างเริ่มขึ้นไปเหยียบพื้นชั้น2เพื่อจะสร้างผนังและโครงหลังคา ก็ปรากฏเกิดเหตุอาเพศฟ้าผ่าลงกลางต้นไม้ใหญ่ที่อาคารมณฑปชั้นล่างล้อมไว้ ทำให้ลำต้นของต้นไม้ดังกล่าวแตกเป็นสองซีก ดูเหมือนว่าหลวงปู่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่อยากให้ใครขึ้นไปเหยียบย่ำด้านบน ทางวัดเห็นท่าไม่ดีจึงหยุดสร้างมณฑปชั้นสองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กระทั่งปัจจุบันมณฑปก็ยังคงเป็นอาคารชั้นเดียว กรรมฐานและวิชาคาถาอาคม เล่ากันว่าชาวบ้านแถวตำบลโคกกวดอำเภอปากพีจังหวัดนครนายก ถิ่นกำเนิดของหลวงปู่เคนมีเชื้อสายลาวพูดภาษาถิ่นแบบภาษาอีสาน เมื่อหลวงปู่เคนบวชแล้วท่านจึงออกเดินธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆรวมถึงเข้าไปยังประเทศลาวเพื่อเรียนกรรมฐานและวิชาอาคม กับสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสัก เมื่อเรียนกลับมาแล้วก็ได้กลับมาจำพรรษาและช่วยชาวบ้านสร้างและพัฒนาวัด วัดพรหมเพชรขึ้นที่ตำบลโคกกวดถิ่นกำเนิดของท่าน เมื่อสร้างเสร็จแล้วท่านจึงออกไปอยู่ในถ้ำเขาอีด่าง บริเวณน้ำตกวังม่วงตำบลนาหินลาด จากนั้นไม่นานจึงย้ายมาอยู่ที่ถ้ำเขาอีโต้ตราบจนมรณภาพ เนื่องจากหลวงปู่เคนได้ร่ำเรียนวิชามาจากสำเร็จลุน วิชาของท่านจึงออกจะแปลกแหวกแนวไปกว่าวิชาของทางฝ่ายไทยที่เราเคยได้รับรู้กันทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นวิชาน้ำออกบ่อที่ใช้ทำน้ำมนต์รดถอนของขจัดอัปมงคล วิชากาหลงที่ใช้ได้สารพัด หรือวิชาการทำใส่เงินใส่ทองไว้ดักทรัพย์ โดยใช้มหาชัยมงคลคาถาหรือชัยยะใหญ่และจุลชัยมงคลคาถาหรือชัยยะน้อย ซึ่งเป็นคาถาภาษาบาลีผสมภาษาลาวมาสวดปลุกเสก เพราะในภาษาไทยอีสานและภาษาลาวจะออกเสียงชอเป็นซอดังนั้นคำว่าชัยมงคลทางไทยอีสานและลาวจะออกเสียงเป็นไสยมงคล ซึ่งพ้องกับคำว่าไส ซึ่งเป็นอุปกรณ์ดักสัตว์น้ำของไทย มาเป็นเคล็ดในการปลุกเสกไสของท่านซึ่งนับว่าได้ผลเป็นที่ประจักษ์กันมามากแล้วว่ามีอานุภาพก่อให้เกิดสิริมงคล คุ้มครองป้องกันภัยทำมาค้าขายโชคลาภดี อย่างชนิดที่พูดได้ว่ายังไม่มีไซของพระเกจิอาจารย์ใดเก่งไปกว่าไซเงินไซทองดักทรัพย์ของท่าน เพราะชัยคาถาทั้งสองนี้พรรณนาถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าเหนือหมู่มารทั้งปวงทั้งล่วงพ้นอำนาจของพรหมมารเทวดา ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่และสรรพสัตว์อีกทั้งความชั่วร้ายทั้งหลายเชื่อกันว่าเป็นบทสวดที่มีอานุภาพมากสามารถขจัดปัดเป่าเรื่องเลวร้ายและภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงทั้งแก่ตัวผู้สวดสาธยายและบ้านเมืองของผู้สวดสาธยายนั้น วัตถุมงคลของหลวงปู่เคน วัตถุมงคลของท่านจะเน้นไปทางเมตตามหานิยม การค้าขายดีเป็นหลัก ท่านมีชื่อเสียงเรื่องการสร้างไซดักเงินและนก ที่ทำจากไม้กาหลง สีผึ้งผ้ายันเหรียญ ไซเป็นเครื่องจักสานดักจับสัตว์น้ำที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าต่อวิถีชีวิตของคนในอดีต ทุกบ้านจะทำไซไว้ใช้เอง โดยจะนำไซไปดักไว้ตามคลองที่น้ำไหลผ่าน ซึ่งสถานที่ดักก็จะมีอยู่ทั่วไปตามไร่ตามนา ในฤดูฝนมีน้ำหลาก ชาวบ้านไปทำไร่ทำนา ก็จะนำไซไปดักทิ้งไว้ด้วย ก็จะได้ปูปลาต่างๆมากมาย บางครั้งอาจยกไซไม่ได้เนื่องจากหนัก เพราะดักปลาได้เกือบเต็มไซ ปลาที่ได้ก็จะนำไปประกอบอาหารสำหรับทุกคนในครอบครัว แบ่งปันให้เพื่อนบ้านบ้าง โดยไม่ต้องซื้อขายกัน ที่เหลือก็นำมาถนอมอาหารเช่น ทำปลาร้า ปลาเค็ม ปลาย่าง เก็บไว้กินยามฤดูแล้ง ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่สามารถหาปลากินได้อย่างเหลือเฟือ พระเกจิโบราณจึงนำไซมาทำเป็นเครื่องราง ให้ลูกศิษย์ไปแขวนไว้ตามหน้าร้านค้า ประตูบ้าน หรือใช้ปลูกเสาเอกในพิธีลงเสาเอกบ้านเรือน เพื่อความเป็นสิริมงคลช่วยดักเงินทอง ดักโชค ดักลาภ เรียกกันว่าไซดักทรัพย์ และพระเกจิอาจารย์ที่ทำไซแบบนี้ได้มีอานุภาพสูงสุด ก็คงไม่มีใครเกินหลวงปู่เคน แห่งวัดถ้ำเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเป็นพระใจดีมีเมตตามาก วัตถุมงคลของท่านใช้แล้วร่ำรวยกันทั้งนั้น ใครๆในสมัยก่อนจึงไปกราบท่านเต็มวัด พระคาถาบูชาพ่อกาแม่กา หลวงพ่อเคนวัดเขาอีโต้ปราจีนบุรี พระคาถามีดังนี้ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมเมพุทธเตโช ชัยยเตโช ชัยยสิทธิ ชัยยจิตตัง ชัยยเมตตา ชัยยกากา ชัยยกากา ชัยยมังคลา ชัยยมังคลา ตั้งใจพูดกับพ่อกาแม่กา สมมุติว่าขออำนาจคุณพระของหลวงพ่อเคนพร้อมด้วยแม่กาหลง ข้าพเจ้ากำลังจะไปเจรจาของานกับนาย เพื่อขอรับการว่าจ้างงาน โปรดขอให้แม่กาจงช่วยดลใจให้นาย จงมีความเมตตาเอ็นดูข้าพเจ้า เพื่อให้การเจรจางานนี้จงสำเร็จลุล่วงโดยไม่ติดขัด ขอให้นาย จงมีใจรักและยินดีกับคำพูดของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ